ลี่ขายขายเยลลี่
ทำไมคายล่ะ
มันใหญ่เกิน
ถ้าใหญ่เกินก็ขายถ้าเล็กเกินก็
อืม เราเราเด้งเด้งอ่ะ
กินเข้าไปเลย
เอาดิ้งดิ้ง
ก็บอกว่าจานเด้งๆ
แล้วเส้นมันได้
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เด้งเด้งเด้งแบบนี้อ่ะ
เด้งเด้ง เด้งเด้งเด้ง เด้งเด้ง
เป็นเกย์ ไหนไหนไหน
มาลองชิมดูหน่อยนะ
ชอบทำไมเพิ่มทำคลิปตลกตลกอ่ะ
อ่ะ อร่อย ไหน
อันนั้นนะ
อันไหน
บน
อันนี้มันกินไม่ชนิดใจใส่ใหญ่
เอาลองดูว่า
ใส่เล็กยังยังว่านะ
มันมีกลิ่น
มันไม่มีกลิ่นเนื้อมันสะอาดมันไม่ไม่คาวใช้ได้ทำยังไง
หลาก
ฮะ
โอ้นั่นแปรงฟันจอย
ป้อน
พอล้างอันนี้นี่
ล่างล่างตรงนี้ทำน้องกันด้วย
นี่ ให้ร่างกายมันเห็นนะ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืน
เออ
คืน
อ้าว แล้วเปิ้ลไปไหนไปรับ
เออหลับเดียว
รู้
เขายังเอาไปยังไม่จำ